สวัสดีครับรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้ผมสุวิทย์สุทธิประภาพาท่านผู้ชมมาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญครับมาเพื่อสัมภาษณ์พิเศษผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์วันนี้นะครับว่าจะสนทนาท่านเรื่องของธรรมะแล้วเรื่องของการใช้หลักศีลธรรมง่ายๆในการที่จะสร้างความสงบสุขและก็ความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศตอนนี้ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชท่านรอผมอยู่ที่โบสถ์เก่าแก่ของวัดแห่งนี้นะครับอายุอานามมันมากตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วครับ ครับ วันนี้ต้องกราบนมัสการนะครับสมเด็จ พระมหารัชมังคลาจารย์นะครับผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชวัดปากน้ำภาษีเจริญผมกราบขออนุญาตนะครับวันนี้ใช้คำว่าสมเด็จเจ้าคุณนะครับต้องกราบนมัสการนะครับแหมวันนี้มาวันสำคัญวันดีด้วย ท่านครับ เรื่องของความสงบสุขเรื่องของธรรมะของพี่น้องประชาชนซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการที่จะสร้างความสมัครสมานสามัคคีการสร้างความสุขให้กับพี่น้องหลักธรรมะนี่มันสามารถช่วยได้ขนาดไหนครับท่านสมเด็จครับ
ขอเจริญพร คุณสุวิทย์สุทธิประภา ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ใน ช่วงระยะเวลาแห่งความปรองดอง ความสมานฉันท์ อันนี้เป็นความประสงค์ของท่านประธานคสช.ซึ่ง ท่านก็ได้ทำอยู่ อันว่าความ ปรองดองความสมานฉันท์หรืออะไรอะไรต่างๆนั้น อยู่ที่ ครอบครัวเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างดูครอบครัว ถ้าครอบครัวมีสักสี่ห้าคนคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานสี่ห้าคน ผู้เช่นนั้น ถ้า ทุกคน รักใคร่กันกลมเกลียวกันปรองดองกัน อันนี้แน่เหลือเกินว่า ความปรองดองความสมานฉันท์ความสุขย่อมจะเกิดมีขึ้น ถ้าหากว่าครอบครัวนั้นสี่ห้าคนนั้น ไม่สามัคคีกัน คุณพ่อไปอย่างหนึ่งคุณแม่ไปอย่างหนึ่งลูกๆหลานไปอย่างหนึ่ง ครอบครัวนั้นอยู่ร้อนนอนทุกข์ การที่จะให้เกิดความสุขปรองดองสมานฉันท์ในครอบครัวหรือว่าในสังคม พูดวงกว้างว่าในสังคม ในสังคมนั้น อขอให้ท่านทั้งหลาย ดูตัวอย่าง อย่างหนึ่ง และดูสื่ออย่างหนึ่ง ตัวอย่างก็หมายความว่า ผู้ที่เป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นเด็กๆก็ต้องดูตัวอย่างของผู้ใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ที่ดี ผู้ใหญ่ที่ดีเป็นคนมีศีลมีธรรมอยู่ในระเบียบเรียบร้อยลูกๆหลานก็เป็นเช่นเดียวกัน และหรือที่เรียกว่าสื่อ นี่ก็เป็นประการสำคัญอยู่เหมือนกัน สื่อทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งทีวี ใช้คำพูดที่ดี ใช้แต่งตัวที่เรียบร้อย ผมเผ้าไม่ให้รุงรังหนวดเคราโกนให้สะอาดเรียบร้อย ก็เป็นสื่อที่จะนำมาสู่เยาวชนให้ทำตามอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าสื่อ ไม่ไม่เรียบร้อยแต่เยาวชนคนทั้งหลายก็ ชอบจะกระทำตาม เห็นว่าเป็นการโลดโผนผาดโผนอะไรต่างๆมันก็ไม่ดีด้วยกัน อันนี้เป็นประการสำคัญอย่างหนึ่งว่า ตัวอย่างกับสื่อ คุณธรรม ที่จะคุ้มครอง ให้ท่านหลายได้อยู่เย็นเป็นสุขมีความปรองดองความสมานฉันท์ คุณธรรมคู่หนึ่งที่เรียกว่า ธรรมมีประการละมาก คือหนึ่งสติความระลึกได้สองสัมปชัญญะความรู้ตัวเนี่ยท่านทั้งหลาย คุณธรรมง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องมาก ไม่ต้องมากคุณทำง่ายๆ สติความระลึกได้ ก่อนจะทำอะไรก็ระลึกได้ ก่อนจะพูดก่อนจะคิดก็ระลึกได้ กำลังทำกำลังพูดกำลังคิดก็รู้ตัว ขึ้นชื่อว่าประชาชนคนทั้งหลายนั้น ความชั่วความทุจริตความเสียหายไม่มีใครชอบ ทุกคนไม่ชอบไม่ชอบทำชั่วทำบาป แต่ทำไมยังทำ ก็เพราะว่าผู้นั้นขาดสติ ถ้าเขามีสติระลึกได้ก่อนว่า ทำอย่างนี้ไม่ดีนะพูดไม่ดีคิดไม่ดีเขาจะไม่กระทำ
เรื่องของสติหรือความนะ รับผิดชอบหรือแม้กระทั่งเรื่องของหลักธรรมะปัจจุบันนี้ดูถ้าทางคนไทยนี้ยังขาดอยู่เยอะหรือเปล่าไม่รู้นะครับอย่างคนทำสื่อก็รายงานข้อเท็จจริงไม่แต่ข่าวร้ายๆในสังคมไทยท่านเองนะครับควรที่จะตั้งสติยังไงดีนะครับเจ้าพระคุณนะ
เรื่องนี้ เรื่องธรรมะนั้น ไม่ขาดไปไหน ธรรมะยังอยู่สมบูรณ์บริบูรณ์แต่คนปฏิบัติ ไม่ปฏิบัติ คนปฏิบัติไม่ปฏิบัติตาม ธรรมะก็ช่วยไม่ได้ พระธรรม คุ้มครองผู้พูดตามปฏิบัติตามไม่ให้ตกไปในสิ่งที่ชั่วในทางชั่วถ้าเราปฏิบัติตามพระธรรม พระธรรมบอกว่า อย่าทำอย่างนี้นะทำนี้เป็นชั่วเป็นบาปนะคนนั้นประพฤติตามปฏิบัติตามก็ไม่ตกไม่ตกไปสู่ที่ชั่วแต่ ผู้นั้นไม่ปฏิบัติตามพระธรรมก็จึงต้องเป็นไป ตามความชั่วที่กระทำนั้น คุณธรรม <coughs> คุณธรรมอันสำคัญ อีกประการหนึ่ง ก็คือหิริ กับโอตตัปปะ หิริความละอายแก่ใจ โอตตัปปะความเกรงกลัว คนถ้ามีความละอาย แล้วก็มีความเกรงกลัวจะทำความชั่วก็ละอายจะทำความชั่วเกรงกลัวแต่คนเช่นนี้ก็ไม่ทำไม่ทำชั่วนั่นคุณธรรมสองประการนี้ จึงเป็นประการสำคัญที่จะผลักดันให้หมู่มนุษย์เราเป็นคนดี
ครับสมเด็จเจ้าพระคุณครับเรื่องของการทำความดีที่ว่านี้ ผมได้เฝ้า สังเกตปณิธานของเจ้าคุณสมเด็จนะครับที่ได้พูดกับพี่น้องประชาชนตลอดมาบอกว่าศีลห้านี่แหละถือว่าเป็นภูมิคุ้มกันดีที่สุดเลยแล้วท่านก็ส่งเสริมนะครับเรื่องของพี่น้องประชาชนถือศีลห้ากันทั้งหมู่บ้านตอนนี้เป็นไงบ้างครับท่านเนี่ย
เรื่องเรื่องศีลห้านั้น ความจริง ศีลห้านั้นมีกับคนทุกคน ผู้นั้น จะสมาทานหรือไม่สมาทาน หรือผู้นั้น จะนับถือศาสนาอันใดก็ตามแต่ถ้าเขา <coughs> ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดสิ่งหวงแหนไม่พูดมุสาไม่ดื่มสุราไม่อะไรผู้นั้นก็เชื่อมีศีลห้า ศีลห้านี้ท่านบอกว่าเป็นนิจศีลมีกับบุคคลทั่วไป ถึงแม้ว่าจะเราจะไม่ต้องไปสมาทานกับใครที่ไหนแต่เขาผู้ดีชอบนี้ก็เชื่อมีศีลห้า อาตมาเคยพูดอยู่ว่า แม้ว่าเขาศาสนาอื่นแต่เขาไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไม่ทำงี้เขาก็เชื่อมีศีลห้าแต่เขาไม่รู้ว่าเขามีศีลห้าเพราะเขาไม่ได้นับถือศีลห้า ทุกศาสนาเป็นอย่างนี้นั่น เรื่องศีลห้านี้เป็นหลักประกันสังคม ศีลห้าเป็นหลักประกันสังคมสังคมที่มีศีลห้าจะอยู่เย็นเป็นสุขไม่ทุกข์เดือดร้อน ดูง่ายๆในกลุ่มน้อยๆของเรานั้นถ้าหมู่บ้านนี้ มีคนที่มีศีลห้าเสมอเหมือนกันหมด ที่เรียกว่าศีลสามัญญตาและหรือว่ามีความคิดเสมอกันหมดที่เรียกว่าทิฏฐิสามัญญตา มีความมีศีลกับมีความเห็นเสมอกัน บ้านนั้นเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขแต่ถ้าบ้านนั้น ศีลก็ไปอย่างหนึ่ง ความเห็นไปอย่างหนึ่งเดี๋ยวก็เถียงกันทะเลาะกันอยู่ร้อนนอนทุกข์ทุกคน
ครับทำยังไงครับสมเด็จเจ้าพระคุณครับว่าหลักประกันในการที่จะสร้างความเข้มแข็งในชาวบ้านก็คือว่าศีลห้าที่ท่านเจ้าพระคุณบอกนะครับแต่ทำยังไงดีครับจะอยากจะขยายเรื่องของหมู่บ้านศีลห้าให้ครบทั้งประเทศนี่จะต้องมีการปลุกจิตสำนึกกันยังไงดีครับท่านนะ
เรื่องเรื่องนี้ ก็คิดว่าไม่ยาก ต้องอาศัยความพร้อมเพรียง ของคณะสงฆ์และของหน่วยราชการ คณะสงฆ์ตั้งแต่ท่านผู้ปกครองสูงไปจนถึงเจ้าหน้าจังหวัดอำเภอตำบลเจ้าวาดผู้ปกครองก็ว่างผู้ปกครองสูงสุดไปถึงท่านผู้ว่าการจังหวัดนายอำเภอกำนันใหญ่บ้าน ร่วมด้วยช่วยกัน ด้วยกันแล้วก็เข้าหมู่บ้าน อาตมาพูดว่า สองประการที่จะทำให้เขาได้เข้าถึงอันนี้ประการหนึ่ง จะส่งแบบฟอร์มให้เขากรอกรายการว่าเขาไม่เขารักษาศีลห้าละนี่ประการหนึ่งอีกประการหนึ่งคือไปพูดพูดให้เขารู้รู้เรื่องรู้ความจริงของเรื่องต่างเหล่านี้แล้วก็เขาก็ มีศีลห้า หน่วยราชการต่างๆ ช่วยเหลือเกื้อกูลมาก อย่างเป็นต้นว่าท่านอธิบดีกรมการศาสนาท่านกฤษยพงศ์สิริท่านช่วยเหลือเกื้อกูลทุกอย่าง แล้วก็สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติท่านนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ ท่านอธิบดีกรมการศาสนา มาสองวันนี้ก็ให้สตังค์มาทำป้าย คือว่าหมู่บ้าน ที่ อาตมาบอกไปว่าได้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ป้ายหมู่บ้านรักษาศีลห้า แล้วก็จะแจกทั่วประเทศบอกว่าใครต้องการบอกมา แล้วก็เราจะแจกให้
ครับพอดีเลยท่านอธิบดีกรมการศาสนากับคณะก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับท่านพลตรีอัครราชทิพโรจน์ที่ถือว่าเป็นทางตัวแทนของกองทัพก็มานั่งนมัสการให้ฟังด้วยวันนี้ก็คงจะได้ได้เห็นภาพอะไรชัดเจนนะครับที่จะช่วยกันต่อยอดออกไป
ก็ได้ ทางท่านประธานท่านประยุทธ์
ครับ
จันทร์โอชานั้น ฟังท่านพูดทางทีวีก็พูดอยู่ในหลักของศีลห้าเนี่ย ไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนกันไม่ลักไม่ขโมยไม่พระพุทธศีลห้าเนี่ยก็คือศีลห้านี่เองคือท่านท่านประธานก็ พูดอยู่เรื่องศีลห้าเพื่อเกิดความปรองดองความสามัคคีเนี่ย
ครับเพราะฉะนั้นศีลห้าถือว่าเป็นรากฐานของพี่น้องชาวพุทธและก็ความเป็นไทย
โอ้โห มีมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาลนะศีลห้า ตั้งก่อนพุทธกาลแล้วพอถึงพุทธกาลพระเจ้าก็รับเอาศีลห้านี้มาให้ผู้สานิกปฏิบัติกัน
อืม
เท่านี้ไม่ต้องมาก
ครับ
ห้าห้าข้อนี้
ครับท่านนะฟัง
อาตมาเคยพูดเล่นๆว่า กฎหมายร่างกฎหมายเอาศีลห้านี้เป็นหลักเป็นหลัก
อืม
อ่าหนึ่งสองสี่ห้าแล้วก็ขยายไปสิ
โอ
อะไรก็ว่าไป
้
เหมือนอย่างของพระเรา
ครับ ครับ
สัพพปาปัสสะกรนังกุศลสูสัมปทาสจิตตวิโยธวนัง
อืม
นี่หลักศาสนา
ครับ
สัพพปาปัสสะกรนังห้ามทำความชั่วก็ขยายไปเป็นวินัยปิฎก
ฟังดูนะครับถ้าเข้าใจเรื่องของหลักศีลห้านี่
เออ เออ
มันสามารถที่จะแตกแขนงออกไปทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อสร้างความ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อยู่เย็นเป็นสุขให้กับบ้านเมืองได้เลยนะท่านพระคุณนะ
ได้เท่าเท่านี้แหละไม่ต้องมากอะ
อืมครับเพียงแต่ว่าทำไงเราจะรักษาศีลห้าได้เท่านั้นเองนะครับท่านนะ
ไม่ต้องมาก ก็เนี่ยคือต้องต้องพูดให้เข้าใจ ให้เข้าใจเพราะรักษาศีลห้านี่ไม่ยาก จะเป็นศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดรักษาไม่ยากคือรักษากายกับวาจาสองอย่างเท่านี้ เรื่องรักษาศีลรักษาศีลเนี่ย รักษากายวาจากายไม่ทำชั่ววาจาไม่พูดชั่วกายไม่ทำทุจริตไม่ทำผิดวาจาไม่พูดชั่วพูดชั่วนี่เป็นศีล รักษากายวาจาได้ทำแต่ดีพูดแต่ดี
ครับ
อ่าเนี่ยศีลมีมากน้อยอะไรก็รักษาได้หมด
ครับ ครับ
อ่า
ฟังดูนะครับก็คือว่าห้าข้อไม่ยากแต่ดูท่าทางนะครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงสังคมผู้คนปัจจุบันนี้เกิดไม่ได้เคารพศีลห้าหรือไม่ได้รับ
อ่า
หลักศาสนาเท่าที่ควรนะสมเด็จเจ้าคุณนะ
อ่าคือเป็นด้วยเพราะว่า ไม่เข้าใจอย่างหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่ง ก็ทำ ติดมาจนเป็นอาจิน เนี่ยเป็นต้นว่าดื่มเบียร์ดื่มสุรา ทำคือเป็นอาจินแล้ว ถ้าจะให้มารักษาศีลห้า ก็บางทีก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะว่าติดอยู่ เนี่ยแล้วก็นั้น ทั้งหลายแหล่เหล่านี้ เราต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆให้ให้ศีลธรรมตั้งแต่เด็กๆโครงการหมู่บ้านศีลห้านี้
ครับอืม ครับ
เราเข้าตั้งแต่โรงเรียนนะ โรงเรียน โรงเรียนทุกโรงเรียนที่ร้องเพลงชาติหน้าเสาธง
ครับ
ร้องเพลงชาติ อาราธนาศีล รับรับศีลแรงตนเป็นพุทธมามกะสวดมนต์ต่างๆเราให้โรงเรียนนะว่าโรงเรียนรักษาศีลห้า
โอ
ให้โรงเรียนด้วย
้ครับอืม
เนี่ยนี้ไปไปหลาย หลายโครงการหลายอย่าง
ครับ
โรงโรงเรียนบ้าง ในหน่วยราชการก็มี เห็นบางแห่งอย่างเช่นสระแก้วนครปฐมนี่ ท่านเจาะเป็นบ้านไปเลย
โอ
เป็นบ้าน้
ครับ
บ้านนี้มีห้าคน บ้านนี้รักษาศีลห้าแต่สักห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ให้ไปบ้านนี้รักษาศีลห้า
ครับ
ท่านเจาะลึกลงไปอีก
อื มครับ
เข้าใจว่า ก็คงจะได้ความสำเร็จ
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ไปทั่วประเทศ
อ๋อครับ
จากทีวีช่องทุกช่องอ่ะ
ครับ
สามห้าเจ็ดเก้าอะไรแล้ว
ครับ
วิธีคุณอะไรนะ
ครับใช่ครับ
ทุกทุกช่อง
อืม
ช่วยกัน พูดให้ญาติโยมเข้าใจ
ครับ
ก็รู้กันทั่ว
ครับ กราบนมัสการนะครับสมเด็จเจ้าพระคุณพระมหารัชมังคลาจารย์วันนี้ที่ได้ให้ข้อคิดเรื่องของการใช้หลักธรรมะแล้วก็หลักศีลห้านั่นก็คือว่าสร้างจาก บ้าน วัดโรงเรียนนะครับวันนี้ได้คติธรรมหลายประการด้วยกันนะครับขออนุญาตนำคติธรรมของพระท่านให้เผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันต่อไปนะครับ
เดี๋ยวขอเจริญพร
ครับ กราบนมัสการนะครับวันนี้นะครับผมสุวิทย์สุทธิประภาต้องลาไปก่อนนะครับกราบพระคุณครับสวัสดีครับ